สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ครั้งที่ หก ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จไปยังโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่ ทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ครั้งที่ หก ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทั้งนี้ได้พระราชทานแนวพระนโยบายในการทำงานแก่ผู้บริหารตลอดจนแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ให้เน้นประโยชน์ของประชาชนเป็นสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ป่วยยากไร้ที่เป็นมะเร็งให้ได้รับการรักษาอย่างทั่วถึงรวมถึงให้บริการแก่แพทย์แก่ประชาชนอย่างเต็มที่ทั้งการดูแลสภาพจิตใจและให้กำลังใจผู้ป่วยซึ่งเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งโดยงบประมาณที่ได้จากการรักษาผู้ป่วยมะเร็งที่ยากไร้นี้มาจากโครงการถักร้อยสร้อยรัก นอกจากนี้ยังมีพระประสงค์ที่จะให้โรงพยาบาลจุฬาภรณ์มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคเฉพาะทางเพิ่มเติมในอนาคตเช่นโรคหัวใจตับไตและโรคอื่นๆรวมถึงการให้บริการฉุกเฉินแก่ผู้ป่วยที่ประสบอุบัติเหตุอย่างครบวงจรและมีเครื่องมือที่ทันสมัยที่สุด
เราจะไม่ได้ทำงานอะไรเลย
แถลงการสำนักพระราชวังเรื่องสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จไปประทับณโรงพยาบาลวิชัยยุทธฉบับที่สอง ตามที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จไปประทับณโรงพยาบาลวิชัยยุทธตั้งแต่วันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อรักษาพระอาการประชวรพระอามาสัยหรือกระเพาะอาหารอักเสบ ซึ่งสำนักพระราชวังได้ออกแถลงการให้ทราบแล้วบัดนี้คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาได้รายงานว่าพระอาการดีขึ้นแล้วสามารถเสด็จออกจากโรงพยาบาลในเร็ววันนี้ แต่คณะแพทย์ได้กราบทูลขอพระราชทานให้ทรงงดพระกรณียกิจและประทับณโรงพยาบาลต่อไปอีกระยะหนึ่งจึงประกาศมาเพื่อทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาทรงร่วมพิธีปิดการศึกษาหลักสูตรหลักประจำโรงเรียนเสนาธิการทหารบกชุดที่ เก้าสิบสอง เวลา สิบนาฬิกาสิบสามนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จไปยังกรมยุทธศึกษาทหารบกถนนเทิดดำริ การนี้ทรงวางพานพุ่มพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวณศาลาวงกลม จากนั้นเสด็จไปยังหอประชุมกิติเสนาวิทยาลัยการทัพบกทรงร่วมพิธีปิดการศึกษาหลักสูตรหลักประจำโรงเรียนเสนาธิการทหารบกชุดที่ เก้าสิบสอง จำนวน สองร้อยสี่สิบสาม นาย เป็นนายทหารนักเรียนสังกัดกองทัพบกหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์กองทัพเรือกองทัพอากาศกองบัญชาการกองทัพไทยสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมสำนักพระราชวังสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และนายทหารมิตรประเทศจากประเทศต่างๆเก้าประเทศ ภายในงานได้มีการมอบรางวัลแก่นายทหารนักเรียนที่มีผลการเรียนผลการศึกษาดีเยี่ยมผลการศึกษาดีเยี่ยมแต่ละหมวดวิชารางวัลความประพฤติดีเยี่ยมและรางวัลชนะเลิศการทดสอบสมรรถภาพร่างกาย โอกาสนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาทรงรับการถวายช่อดอกไม้แสดงความยินดีในฐานะที่ทรงสำเร็จการศึกษาหลักสูตรหลักประจำโรงเรียนเสนาธิการทหารบก
นายทหารนักเรียนหลักสูตรประจำโรงเรียนเสนาธิการสอง
ชุดที่เก้าสิบสอง
รู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสประธานพระวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้า เวลา สิบห้านาฬิกาห้านาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จออกณพระตำหนักวังสวนกุหลาบพระราชวังดุสิตประธานพระวโรกาสให้นางเพียรพันธ์อัศววิทยาผู้อำนวยการแก้วกัลยาสิกขาลัยสถาบันพระบรมราชชนกกระทรวงสาธารณสุข นำข้าราชการและเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขเฝ้าถวายเงินเพื่อสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย นายอภัยจันทนจุลกะรองประธานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยนำคณะผู้บริหารบริษัทไบโอคอสกรุ๊ปจำกัดเฝ้าถวายเงินซึ่งเป็นรายได้จากการจัดกิจกรรมการกุศลแชร์ปาร์ตี้เพื่อสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย นายอาทรจันทวิมลรองประธานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยนำคณะกรรมการจัดโครงการดาราเดลี่เก้าปีน้ำใจไม่มีวันหมดเฝ้าถวายเงิน ซึ่งเป็นรายได้จากการจัดโครงการเพื่อสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย รองศาสตราจารย์นายแพทย์พิชิตสุวรรณประกรณ์รองประธานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยนำคณะผู้บริหารบริษัทวิทูลปกรณ์โฮลดิ้งจำกัดเฝ้าถวายเรือแอโรคลาสเพื่อสนับสนุนกิจกรรมของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย เภสัชกรอภิสิทธิ์ฉัตรธนานนท์ประธานคณะกรรมการมูลนิธิคุณแม่คุณภาพนำในชองมาร์คเลบลี่ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัทคอลเกตปาล์มโอลิฟประเทศไทยจำกัด และคณะกรรมการโครงการโพเทควันล้างมือโลก สองพันสิบสาม เฝ้าถวายเงิน ซึ่งเป็นรายได้จากการจัดงานเพื่อสมทบกองทุนโรคมะเร็งในเด็กในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุ ในโอกาสนี้ศาสตราจารย์นายแพทย์สุรเดชหงอิงเลขาธิการกองทุนโรคมะเร็งในเด็กในพระอุปถัมภ์เฝ้ารับประทานเงินจำนวนดังกล่าว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์พระราชทานความช่วยเหลือแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดหน่วยสงเคราะห์เคลื่อนที่ออกไปช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดกำแพงเพชร โดยนายประสงค์พิทูลกิจจาเลขาธิการเดินทางไปมอบเครื่องอุปโภคบริโภคแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยณหอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลนาบอกคำอำเภอเมืองและศาลาการประเรียนวัดหงทองตำบลสลกบาทอำเภอขานุวรลักษบุรีจังหวัดกำแพงเพชร มอบเครื่องอุปโภคบริโภคแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยณหอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลทานทหารอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้พลอากาศเอกโยธินประยูรโภคราชประธานที่ปรึกษากองงานพระวรชายาเป็นผู้แทนพระองค์มอบถุงยังชีพพระราชทาน ให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกจำนวน หนึ่งพัน ชุดและถวายแด่พระภิกษุจำนวนห้าสิบชุด ทั้งนี้จัดให้มีหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พระราชทานในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารให้บริการตรวจรักษาราษฎร พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุโปรดให้พลอากาศเอกอนุพันธ์สนิทวงศ์ณอยุธยารองประธานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเป็นผู้แทนพระองค์เชิญถุงยังชีพพระราชทานมอบให้กับประชาชนที่ประสบอุทกภัยณอาคารอเนกประสงค์ที่ว่าการอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัย ประกอบด้วยถุงยังชีพพระราชทานสำหรับพระภิกษุสงฆ์จำนวน สามร้อยสามสิบห้า ชุด ราษฎร หนึ่งพันห้าร้อย ชุด ผงทำน้ำดื่มและข้าวไรซ์เบอร์รี่สำหรับสตรีมีครรภ์ นอกจากนี้ผู้แทนพระองค์ยังได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมสภาพพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายพร้อมทั้งมอบถุงยางชีพพระราชทานให้แก่ราษฎรถึงบ้านเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ผู้ประสบอุทกภัย
เดินหน้า
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วค่ะอีกสักครู่กลับไปพบกับคุณวราวิทย์ดิฉันวันวิสาทินวัฒน์สวัสดีค่ะ